สวัสดีครับพี่น้อง มายามเบ็ดครับมื้อนี้ สองนายพันไง นี่พันเตียห้องครับที่เด็ด จักหลังก็สามสิบ สามสิบ บักท่านอีกจักหลังของ
สามสิบเอาไปหลายดอกสองโลพอแล้ว
สามสิบ ยังยังมาใส่กล้องเลย สามสิบ นี่ครับเนี่ยที่เด็ดห้อง ขี้กระเดือนครับพี่น้อง
โอ้ มึงไม่ได้แดกเลยบ่เนี่ย
นำยัง
ยังมือ
กระทำอ่ะ
เออ โอ้โห ตื้อที่มันรู้ตื้อที่มันรู้
ไปครับพี่น้อง ขั้นเปียออกหนาแล้ว เบ็ดห้องสี่สิบเจ็ดหลังครับ ไป รุ่นหลังแหลกกันอยู่ข้างหน้าคุณนะครับ ฮะ
หลายอย่างเลย
เบิดวะเฮีย เฮียเบิดวะ
อืม กูผูหลังอีกเลย
หลายหลาย กินหอยกันแล้ว มาครับผม หลังแรกของห้อง เบ็ดห้องสีไม้ไอ้สีทองทองไว้ด้วยครับพี่น้อง ย่างไปเดี๋ยวมันเหลื่อมเหลื่อมมากเลย โอ้ หลังแรกผ่านครับผม หลังสองก็สีมันมืดเดียว หลังสองให้กันเนาะ หลังสองเขาอยู่นี่ครับ ดึงกันไปอีกอย่างน้อยทั้งผมเนาะบัดนี้ โอ้ยเหงื่อเบิดครับผม เอาแล้วครับผมพี่น้อง ปลายังทันเหรอครับ โอ้ปลาข้อปลาข้อครับผม ปลาครับผมพี่น้องข้อครับ โอ้ ใส่สวยๆเลยครับผม กินแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตายกันมาแล้วมัน กินเลิกเลยครับ กินเลิก ครับผม เอาแล้วครับพี่น้อง หลังหนามีอาการครับ ปลายัง โอ้ปลาเค็งครับผมพี่น้อง ปลาเค็งครับ ปลาเค็งปลาเค็ง โอ้ปลาเค็ง เค็งตัวสีไข่ๆครับผมพี่น้อง กินเลิกว่ะ เสียงอะไรดังขึ้นมาพี่น้อง เสียงอะไรเนาะดังขึ้นมาเนาะ บ้านเปียกที่อยากไม่เข้าบ้านเปียก โอ้ยเอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ย กล่องกระลมเพราะกล่องมัน ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ดูเนาะ ดูเนาะ นี่ครับตัวงามครับผม พี่น้อง ตัวงามครับ โอ้ขอท่าครับผม ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อกล่องลม โอ้ คือลมนอกกล่องมัน นี่ครับ อืม ใช้เวลาล้างอยู่ดอกนี่ เดี๋ยวจะพาไปยำมันก่อนค่อยมัด ค่อยขึ้นมาตามเงี้ยครับ โอ้ โห หลังนี้คือดึงกับไปสิเนาะ อยู่ปะเนาะ โอ้ยบ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาใส่ เดี๋ยวค่อยขึ้นมาใส่ครับ บางนี้ก็เงียบเบิด เบิดแล้วติ หลังนี้ก็ดึงแล้วพี่ เบิดแล้วบ่ครับพี่น้อง เอาเบิดแล้วครับผมขอตามเงือกกันนะบ่ มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ครับปลาดุก ปลาดุกตัวเท้าเลยพี่น้อง นี่ครับ บอกนี่ พอแอกก็มันบ่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> มันไม่มีดครับบาง อแอกก็มันบ่ได้ครับมันมีมีดบ่ เอาตัวที่งามๆมีดอกพี่น้อง ที่เดือนเขาก็เบิดโอ้ ไปหาไต่เขียดมาใส่กันแบบนี้เนาะ ที่เดือนเบิดที่ครับเบิด นี่ ครับใส่ทำนี่ไป ใส่ทำได้นะพี่น้องเนาะ ไปครับ ฟังนี่ก็เรืออยู่ครับพี่น้อง ดูแล้วพี่น้อง ปลายังบุครับเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งกัน โอ้ปลาดุกนี่ปลาดุกนี่พี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก นี่ครับพี่น้อง เจ็ดอื่นมันบ่ได้ครับมันไม่มีด มันไม่มีดเด้อพี่น้องเด้อ ระวังระวังนะครับพี่น้อง มันไม่มีครับตัวนี้ จับ จุ่มซี่จุ่มหาไปเลยครับพี่น้องนี่ ครับพี่น้อง ยามกลับด้วยครับ รอบยามกลับ ขอโทษขอให้น้ำเด้อ ภาพอาจจะบ่
โอ้ยมาถ่ายแม่
เซียนอีเซียนอีบ่ได้ครับพี่น้องเอาดีๆเอาดีๆของนี่สิ
บ่ได้ยังบ่ได้ยังบ่ได้
นี่เซียนอีบ่ได้พี่น้อง
กูตามตัวเงื้อก็ยังว่าโอ้ยหาขัวมันเนี่ย เมื่อยก็เมื่อย
ครับเรื่องของเซียนเตี้ยพี่น้อง
เดี๋ยวเพียนเตี่ยเนี่ย
มาครับของเซียนเตี้ยพี่น้อง
คนเนี้ยอยู่
โอ้ เซียนเตี้ยได้ปลาคอตัวหนึงครับ เอาเอาห้องกูขึ้นมาดูอี ให้พี่น้องดู มาตั้งข้างหน้า
อ๋อ
อ๋อนี่ครับของผมพี่น้อง ของเซียนอีเปิด ครับของครับของ ไป
ง่อยง่อยไปซื้อได้รอบแรก
หารอบสองแล้วพี่น้องบัดนี้หาไต่เขียดกันครับ
ครับรอบสองแล้ว เออ
พี่น้อง ขี่กระเดือนเบิดคอหรออ่ะ
ปลาหอยบ่มีสักอย่างละ
อุ้ยสุดยอดเอา
บอด
ฮะ เอาดังเขียวไปเซียนเตี้ยกัน เซียนเตี้ยได้ปลาคอใหญ่สุด คอใหญ่ปะ รอบที่สองก็เจ้าลงไปยามก่อนแล้ว ผมหกก็ขึ้นมา เซ่ พี่เซ่ โอ้ยพี่น้อง โอ้ขอทาอยู่
นี่ คือคนน้อยกูเอา
เอ้ยที่เด็ดแล้วพี่น้องวันนี้ เสียนเตียห่อ โซ่ผลงานแล้วโซ่ผลงานแล้ว เจ้าเจ้า ปูกระไตออกเนาะ
อืมนั่นหรอก คนยองหรอก
โอ้ขอทาขอทา เจ้าเจ้า ได้แล้ววะบอกนั่น
น่าจะเป็น
ขอทาอยู่พี่น้องโอ้ ไปครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับปลาดุกหน่อยครับปลาดุกหน่อย มาแล้วหนึ่งแต้ม รอบที่สองแล้วหนึ่งพี่น้อง ปลาดุกเล็ก โอ้ คว้าไปรอบพี่น้อง ก็ไปในน้ำแบบนี้เนาะ นี่ครับ ปลาดุกเนาะ เนาะ ก็ได้อยู่แล้วครับ ตัวนี้เรามันกวนเยอะอยู่ ปลาดุกไงบ่มากิน กินมันตัวนี้เดี๋ยวครับพี่น้อง ไปครับ รอบที่สอง รอบที่สองเลยแล้วไปลุ้นกันครับพี่น้อง ไม่แล้วครับพี่น้องปลาดุก ปลาดุกแต้มที่หา แต้มที่สี่บ่ครับ ว่ามันตัวเก่าด้วยพี่น้องตัวใหม่ด้วย นี่ครับผมพี่น้อง ปลาดุกนี่ตัวงามครับ ต้องเอามันดีๆครับผมเพราะมันมีมีด เดี๋ยวครับ กำมาเบิ้งบ่ได้หรอกพี่น้อง ขั้นเหรอ ขี่กระเดือนกระเบิดดิ ผมมีขี่กระเดือนตามแล้วครับผมเหลือที่หาตัว อ่านก็ว่ามันได้อยู่หลังครับพี่น้อง มันเลยครับพี่น้อง มันเลยครับพี่น้อง ไปครับ ต่อไป อียังไง มาครับผ่านอีพี่น้อง
โอ้
โอ้ เพิ่น เอ๊ะเอาวางลงดู
มีแต่ปลาดุก ปลาดุกล้วนเลย
เออวางลง
มัดตาก่อน บอกแล้วยกซองก็ตีไปไง
ลีลา ลีลา เอาวางลงวางลงเออผมสะออก นี่พี่น้อง บื้อผ่านอี ปลาดุกครับเดี๋ยวเอาไฟออก นี่ มันอยู่แจ ผ่านอีครับพี่น้อง ปลาดุกจักตัวเนี่ย ดุกสามตัว
เอ
โอ
อ้ ไม่ได้บัตรเดียวนึงนี่
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ค้างไว้ค้างไว้
นี่เสี้ยนเตี่ย เสี้ยนเตี่ยได้ปลาควาตึมตัวนึงผมรอบนึงผมได้ปลาดุกสองตัวพี่น้อง
ค้างค้างค้าง
ได้ปลาดุกตึมสองตัวอยู่ในของแล้ว
ไม่ใช่ของขวัญนะบ่
ขอท่าครับขอท่าครับมื้อนี้มีแตะพูนมันอยู่ดอกเอ้า เจียวอยู่ครับเจียวอยู่เจียวอยู่ ได้ปลาดุกตึมอีกสองตัวครับรอบนึงนี่ แต่ว่าบ่ได้ตามเงือบักหลายเลยพี่น้อง
โอ้ตามเนี่ยกับพี่น้อง
เอาลูกพี่เรียนมาใส่